ค่ะ เปิดประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์นะคะ วันนี้ปัจจัยที่เข้ามาสร้างความประหลาดใจให้กับ ตลาดก็คงจะหนีไม่พ้นในเรื่องของ ข่าวที่ไซปรัสเนี่ยจะมีการเก็บภาษีจากผู้ฝากเงินธนาคารเพื่อ ขอรับความช่วยเหลือในส่วนของทางด้านการเงินจาก อี ยู แล้วก็ในส่วนของสหภาพยุโรปนะคะ ก็เป็นประเด็นที่ทำให้มองว่าในส่วนของดัชนี เซ็ต ห้าสิบ เนี่ยน่าจะเผชิญกับภาวะแพนิคจากข่าวดังกล่าว จากที่ เห็นในส่วนของดอลลาร์สหรัฐเองเนี่ยก็มีการดีดตัวกลับขึ้นมาท่ามกลางความกังวลต่อประเด็นดังกล่าว หลังจากที่ประกาศออกมาเนี่ยก็ดูเหมือนว่า ประชาชนของไซปรัสเนี่ยก็มีการแห่เข้าไปถอนเงินจากธนาคาร แล้วก็มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเห็นการนำเงินเนี่ยไปฝากไว้ที่ ธนาคารอื่นๆ แต่ว่าก็คงจะต้องรอความชัดเจนจากในส่วนของรัฐสภาไซปรัสว่าจะมีการคัดค้านข้อเสนอการเก็บภาษีดังกล่าวหรือไม่ในการลงมติวันนี้ แต่ว่าก็ดูเหมือนว่าตลาดหุ้นน่าจะตอบรับในเชิงลบต่อประเด็นดังกล่าว แล้วก็ในส่วนของตัว เซ็ต ห้าสิบ ในบ้านเราเนี่ยก็อาจจะร่วงลง โดยในส่วนของตัว เอส ห้าสิบ เอส สิบสาม เนี่ยมองว่า ถ้าวันนี้ไม่สามารถยืนเหนือระดับ หนึ่งพันสามสิบหก จุดได้ก็มีโอกาสไหลลง ต่อไปที่ระดับ หนึ่งพันสามสิบ ถึง หนึ่งพันยี่สิบห้า จุด ดังนั้นสถานะรอง เอส ห้าสิบ เอส สิบสาม ก็ให้หาจังหวะทำกำไรออกไปก่อน ส่วนสถานะใหม่ถ้าหลุดระดับ หนึ่งพันสามสิบหก จุดลงไปให้กลับมาเก็งกำไรในฝั่ง short สำหรับในส่วนของ gold Future เองเนี่ยด้วยประเด็นเดียวกันเนี่ยก็ ทำให้ในส่วนของราคาทองคำสปอตในช่วงเช้ามีการดีดตัว ขึ้นไปทำจุดสูงสุดใหม่ในรอบ สอง สัปดาห์ครึ่งเนี่ยระดับ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญ แต่ว่าประเด็นดังกล่าวเนื่องจากก็ยังรอความชัดเจนว่า ในส่วนของรัฐสภาไซปรัสเนี่ยจะมีการลงมติ เช่นไรก็ทำให้ในส่วนของราคาทองคำดูเหมือนจะ อ่อนตัวลงมาอย่างเร็วเหมือนกันมาทรงตัวใกล้ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ เหรียญอีกครั้ง ขณะที่ปัจจัยอื่นๆที่ยังต้องตามดูก็คือในเรื่องของ การประชุมเฟดในช่วงกลางสัปดาห์นี้หลังจากที่ล่าสุดเนี่ยตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐ ปรับตัวเพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อยทำให้ถูกมองว่าจะเปิดโอกาสให้เฟดสามารถใช้มาตรการ คิว อี ต่อไปก็คง มองว่านักลงทุนยังรอดูสัญญาณ จากเฟดในช่วงของ หลังจากการประชุมเสร็จสิ้นลง ก็ทำให้ในส่วนของตัวราคาทองคำวันนี้เองเนี่ยซึ่งส่วนหนึ่งถูกถ่วงจากดอลลาร์สหรัฐที่แข็งค่าขึ้นแรงในช่วงเช้าทำให้การเคลื่อนไหวก็ยังมองน่าจะแกว่งตัวค่อนข้างผันผวนระหว่างวันก็รอความคืบหน้าจากปัจจัยต่างๆ ส่วน จี เอฟ เจ สิบสาม เนี่ยแนวโน้มยังน่าจะเคลื่อนไหวลักษณะไซด์เวย์แต่ว่ามีแนวโน้มอิงในทางฟื้นตัวในช่วงสั้น ไปทดสอบระดับ สองหมื่นสองพันหกร้อย ถึง สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท ดังนั้น สำหรับผู้ที่เปิดสถานะ short เอาไว้เนี่ยให้ทยอยปิดสถานะออกไปในจังหวะที่ย่อตัวลงหรือถ้าผ่าน ระดับ สองหมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบ บาทขึ้นไปได้ โดยให้กลับมาเก็งกำไรในฝั่งรองสั้นๆอีกรอบ สำหรับ Brent Crude Oil Future เนี่ยมองแนวโน้ม ยังน่าจะมีโอกาสอ่อนตัวลงไปทดสอบระดับ สามพันสองร้อย บาทได้อีกครั้ง หลังจากที่เห็นการดีดตัวของราคาน้ำมันดิบ Brent ขึ้นไปเหนือระดับ หนึ่งร้อยสิบ เหรียญ แต่ก็ยังไม่สามารถยืนเหนือบริเวณดังกล่าวได้อย่างแข็งแรง จากการที่รับปัจจัยบวก ตามรายงานข้อมูลในภาคการผลิตของสหรัฐที่ออกมาค่อนข้างแข็งแกร่ง แต่ว่ายังมีปัจจัยลบอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรายงาน เกี่ยวกับซาอุดิอาระเบีย แล้วก็อิรักที่มีการส่งออกน้ำมันมากขึ้นในเดือนมกราคม ซึ่งก็ถือเป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นครั้งแรกในรอบ สาม เดือน ขณะที่ข่าวในเรื่องของไซปรัสเองที่ มีความจำเป็นต้องระดมทุนกว่า ห้าจุดแปด พันล้านยูโร เพื่อการที่จะรับสิทธิ์ในเรื่องของการรับความช่วยเหลือทางการเงินจาก อี ยู ก็เป็นประเด็นที่ทำให้ราคาน้ำมันดิบเบรนท์ในช่วงเช้านี้เนี่ย ลงมาอยู่ใกล้ระดับประมาณ หนึ่งร้อยแปด เหรียญต่อบาร์เรล ขณะที่ยังมีอีก ปัจจัยในเรื่องของการหารือของอิหร่านแล้วก็ชาติตะวันตกเกี่ยวกับการทดลองนิวเคลียร์เป็นประเด็นที่ต้อง รอดูความคืบหน้าพร้อมกับในเรื่องของการประชุมของเฟดในช่วงกลางสัปดาห์ ทำให้มองว่าราคาน้ำมันดิบเบรนท์อาจจะมีชะลอการอ่อนตัวลงแถว หนึ่งร้อยเจ็ดจุดห้า ถึง หนึ่งร้อยแปด เหรียญ อย่างไรก็ตามเนี่ยแนวโน้มหลักยังเป็นขาลงอยู่ แล้วก็ บี อาร์ เจ หนึ่งสาม ที่ยังมีโอกาสจะอ่อนตัวลงไปใกล้ระดับ สามพันสองร้อย บาท ยังมองว่าสถานะ short บี อาร์ เจ หนึ่งสาม ก็ยังมีความได้เปรียบอย่างนั้นสถานะ short ยังสามารถถือต่อได้ส่วนสถานะใหม่ ก็เน้นเป็นการเปิด short ในจังหวะที่ rebound ขึ้นมาแต่ไม่ผ่านระดับ สามพันสองร้อยแปดสิบห้า บาท สำหรับในส่วนของ ยู เอส ดี Future เนี่ยมองแนวโน้มน่าจะเห็นการ ดีดตัวขึ้นตามทิศทางของ ดอลลาร์สหรัฐหลังจากที่มีแรงซื้อสกุลเงินปลอดภัยเข้ามา โดยรับในเรื่องของการบรรลุข้อตกลงช่วยเหลือทางด้านการเงินต่อไซปรัส โดยมีเงื่อนไขในเรื่องของการเก็บภาษีผู้ฝากเงิน ก็ทำให้ดูเหมือนนักลงทุนกลับมากังวลเกี่ยวกับปัญหาหนี้ในแถบยูโรโซนมากขึ้น ขณะที่ค่าเงินบาทเช้านี้ก็อ่อนค่าลงมาเช่นกัน แต่อย่างไรก็ตามก็คงยังต้องติดตามในเรื่องของฟันโฟลจากนักลงทุนต่างชาติที่ ยังมีไหลเข้ามาต่อเนื่อง แต่ว่าก็ด้วยประเด็นดังกล่าวเนี่ยอาจจะเห็นการชะลอตัวลงเหมือนกัน ทั้งนี้ในส่วนของ ยู เอส ดี เอส หนึ่งสาม เนี่ยน่าจะผันผวน อิงทางบวกขึ้นไปเหนือระดับ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดศูนย์ บาท สถานะ short ยู เอส ดี เอส หนึ่งสาม เดิมก็ให้หาจังหวะปิดไปเมื่อย่อตัวลงมาแล้วก็กลับมาเก็งกำไรในฝั่ง long สำหรับในวันนี้เนี่ย ตลาดอนุพันธ์ก็จะมีการเปิดให้นักลงทุนได้ ซื้อขายในส่วนของ Single Stock Future เพิ่มเติมโดยมีการอ้างอิงหุ้นรายตัว เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบ ตัวก็จากเดิมที่มีทั้งหมด สามสิบ ตัวก็จะรวมเป็น ห้าสิบ ตัว โดยหุ้นอ้างอิง ยี่สิบ ตัวที่นำมา ให้ซื้อขายกันนี้ก็เป็นหุ้นที่อยู่ในดัชนีเซ็ตร้อยแล้วก็มีมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดมากกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาทขึ้นไป โดยมีสภาพคล่องในการซื้อขายที่ค่อนข้างสูง โดยทั้งนี้ก็เป็นหุ้นที่อยู่ในหมวดธุรกิจใหม่เพิ่มเข้ามาอีกสองหมวดได้แก่หมวดการแพทย์แล้วก็หมวดท่องเที่ยวรวมถึงสันทนาการ สำหรับรายชื่อหุ้นก็ได้แก่ InTouch Jazz ไทยคม บี ซี เอส บี เอส Centel เอ เอ วี เอ โอ ที เค เค พี ที จี ซี บี ซี พี อมตะ บี แลนด์ ซี เค ซี พี เอ็น ซิริ เอส เอส ที อี ซี บี เจ ซี โรบิน แล้วก็ ที พี ไอ โพลีน สำหรับในส่วนของ รายละเอียด เกี่ยวกับ มุมมองแนวโน้มของ หุ้นแต่ละตัวสามารถติดตามได้ในส่วนของ Derivative Insight ฉบับ Product Update Single Stock Future ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ